Reading ชั้นสูง Reading ขั้นเทพ Reading ปราบเซียน คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่ครูชอบแล้วก็ถนัดมากเลยค่ะ รับรองนะคะ ข้อสอบจะออกในเรื่องของ fiction social science natural science ยังไงนักเรียนทำได้แน่นอน บอกใบ้ให้นิดนึงนะ ประโยคแรกอะบรรทัดแรกก็ตอบได้แล้ว สิ่งแรกนะคะที่เหล่าบรรดาเซียน reading จะต้องรู้ในการสอบ Digital SAT ก็คือคำศัพท์นักเรียนต้องรู้ แต่ว่าเวลาแปลไม่ได้แปลเป็นตัวตัวตามคำศัพท์มันมีอยู่หลายครั้งทีเดียวที่บริบทมันยาวมากแล้วถ้าเราเนี่ยแปลเป็นตัวตัวมันจะงง ครูมีตัวอย่างให้ดูเรื่อง Innocent Abroad by Mark Twain ทำสอบ Digital SAT มันจะต่างกับ New SAT ตรงที่ว่านักเรียนสามารถอ่านโจทย์ก่อนได้เลยเพราะเนื้อเรื่องมันสั้นดูโจทย์ก่อนว่าเขาต้องการอะไรจากเรา โจทย์บอกว่า Why is Saturday described that distinguished Saturday? ทำไมผู้เขียนเขาถึงบอกว่าเสาร์วันนั้นเป็นวันเสาร์ที่ distinguish distinguish แปลว่า different มันเป็นวันเสาร์ที่มีความพิเศษไม่ได้เป็นบอกว่าเสาร์ที่แตกต่างเสาร์ที่แตกต่างเสาร์ที่แตกต่างคือเสาวลักษณ์หรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่นะคะเสาร์ที่โดดเด่นก็คือทำไมเขาถึงให้ความสำคัญกับวันเสาร์นั้น เราลองมาดูเนื้อเรื่องนี้ A little afternoon on that distinguished Saturday, I reached the ship and went on board. นี่ค่ะประโยคแรกมาแล้วอะค่ะ บอกว่าบ่ายวันนั้นน่ะเป็นบ่ายวันเสาร์ที่สำคัญ เพราะว่าเป็นวันเสาร์สำคัญที่ฉันจะได้ขึ้นเรือไงฮะ All was bustle and confusion ทุกอย่างวุ่นวายค่ะ ตรงบริเวณท่าเรือเนี่ย was crowded with carriage and men คนแยะ คนเยอะ Passengers were arriving and hurrying on board ทุกคนเนี่ยพยายามขึ้นเรือ The vessel decks were encumbered นี่ก็คือเป็นบรรยากาศความวุ่นวายที่ต้องการขยายสิ่งที่พูดว่า all was bustle and confusion สิ่งที่วุ่นวายมีอะไรอีกคะ The vessel decks were encumbered with trunks and valise. Valise ก็คือ trunk คือกระเป๋าเดินทาง สัมภาระเต็มไปหมดเลย Group of excursion excursion ก็คือ traveler คนมากมายไม่ต้องไปเสียเวลาแบบนักท่องเที่ยวไม่ต้องเลย Array in unattractive traveling costume เขาก็ไม่ได้ประณีตในการแต่งตัวก็คือแต่งตัวธรรมดาคำว่า attractive traveling หนูอย่าไปแปลว่าแต่งตัวน่าเกลียดนะ จะพูดทำไมว่าแต่งตัวน่าเกลียดมันไม่ได้สอดคล้องกับ main idea อะไรไง ก็บอกว่ามันวุ่นวายแล้วแต่ละคนก็แต่งตัวธรรมดาธรรมดานะ แล้วก็ mobbing around วิ่งพล่านเลยอะค่ะ in dizzying rain ฝนก็ตกกระปริดกระปรอย Look at us droopy and woebegone woebegone แปลว่า sad ทุกคนหน้าเซ็งค่ะลูก ไม่ได้หน้าเศร้านะคะ ดูคำนี้ค่ะ as so many molting chicken มาก ๆ ไม่ต้องถึงขั้นไปอ่านว่า ทุกคนหน้าเศร้าเหมือนไก่ละลาย มันคืออะไรอะไก่ละลาย มันคือทุกคนหน้าเซ็งมากคำถามว่าทำไมเสาร์วันนั้นอะถึงเป็นวันเสาร์ที่มีลักษณะพิเศษ เพราะว่าประโยคแรกบอกแล้วไงคะ ในบรรทัดแรกพูดแล้วไงคะว่า บ่ายวันเสาร์นั้นเป็น distinguished Saturday I reached the ship เป็นเสาร์วันที่สำคัญเพราะว่าเป็นวันที่รอคอยที่จะได้ขึ้นเรือค่ะข้อ A บอกว่า because much awaited Saturday has come เพราะวันเสาร์ที่รอคอยมาถึงแล้ว เพราะจะได้เดินทางแล้ว ตรงเป๊ะ เพราะฉะนั้นคำตอบคือข้อไหนคะ A and อย่างแน่นอนค่ะ